ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอโรเจอร์หลบไปบอลชูซีดานเต็งหนึ่งคุมแมนยูอีกหนึ่งรอบนะ โดยกันที่ทางซีดานอดีตโค้ชทีมเรอัลมาดริดนะฮะถูกร้านรับพนันของอังกฤษเชิญขึ้นเป็นเต็งหนึ่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูอีกครั้งหลังจากผีแดงออกไปแพ้วัตฟอร์ดแบบดูไม่จืด 4-1 แบบน่าเหลือเชื่อในนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งทางนัดอมนะฮะกุนซือชาวนอร์เวย์นั้นหนีไม่พ้นและก็ตกเป็นข่าวจอถูกตะเพิดตามระเบียบหลังจบเกมที่วิคาเลสโรดซึ่งทีมจากทางนาโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยแพ้ในลีกซีซั่นนี้เป็นนัดที่ 5 แล้วจากการเล่นทั้งหมด 12 นัดในครั้งนี้ ขณะเดียวกันซันเดย์ไทม์นะผมประโคมข่าวบอกว่าบอร์ดบริหารผีแดงเรียกประชุมด่วนเพื่อถกกันถึงเม็ดเงินที่สโมสรจะต้องจะควักจ่ายด้วยการปลดโซชาจึงส่งผลให้ร้านรับพนันดันซีดินซีดานกลับมาเป็นเต็งหนึ่งกุนซือของทีมณเวลานี้อีกคำรบนะฮะหลังจากเบรนดอน โรเจอร์ที่ถูกลืออย่างหนักในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อไปแล้วว่าข่าวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงเนื่องจากเขายังกุมบังเหียนเลสเตอร์ซิตี้อยู่เหมือนเดิมนะ อย่างไรก็ตามนะผมด้วยเหตุที่ทางโซชานั้นพาทีมหล่นสู่อันดับ 7 ของตารางคะแนนและมีแต้มห่างจากอันดับท็อป 4 6 แต้มร้านรับพนันจึงมองว่าแมนยูจะเปลี่ยนตัวนายใหญ่คนใหม่โดยมีกำหนดการอัตราต่อรองล่าสุดออกมาดังต่อไปนี้ เริ่มจากนะครับผมซีดินซีดาน 5-6 แทง 6 จ่าย 5 ไม่รวมทุน เบรนดอน โรเจอร์ 6-4 แทง 4 จ่าย 6 ไม่รวมทุนมาริซิโอ โปเชติโน่ 18-1 แทง 1-18 ไม่รวมทุนเอริก เทนฮาก ราฟ รังนิก 20-1 แทง 1-20 ไม่รวมทุนและก็เตียโก้ ซิเมโอเน่ 25-1 แทง 1-25 ไม่รวมทุนครับนะผมเป็นว่างานนี้ทางซีดานเนี่ยดูแล้วน่าจะไม่เกินสัปดาห์นี้อาจจะนั่งเป็นมือหนึ่งของแมนยูก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ บอกลาโซชาล่วงหน้าได้เลย 5 ประเด็นเด็ดหลังวัตฟอร์ดรัวกระสุนใส่แมรัวกระสุนโดยงานนี้ทางโอตาอมนะฮะถึงเวลาต้องไปจากทางโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วนะฮะผมหลังจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นบุกไปพ่ายยับเยินให้กับทางทีมหนีตกชั้นอย่างทางวัตฟอร์ดนับเป็นเกมที่ผีแดงทำผลงานได้เลวร้ายที่สุดทั้งที่มีการเสียจุดโทษโดนใบแดงและก็โดนแตนอารวาสกดแบบงงหัวไม่ขึ้นและนี่คือ 5 ประเด็นร้อนแรงที่เรานั้นเห็นจากเกมนี้ เริ่มจากหนึ่งก่อนกันแม็กไกวดำดิ่งอีกครั้งโดยทางแฮร์รี่แม็กไกวเพิ่งโชว์ฟอร์มโดดเด่นด้วยการโหม่ง 2 ประตูให้กับทางทีมชาติอังกฤษแฟนผีแดงก็คงคาดหวังว่ามันจะช่วยทำให้ความมั่นใจของเขากลับมาแต่ก็ปรากฏว่าเกมนี้ประกันหลังเวสต์เวนี้ทำเละเทะกว่าเดิม โดยกัปตันทีมผีแดงเนี่ยปั่นป่วนมากเลยนะฮะ เมื่อเจอเกมรุกของวัตฟอร์ดโหมบุกใส่ ยิงเจ้าตัวเป็นกองหลังที่ช้าที่สุดแล้ว ยิ่งหยุดแนวรุกแดนอาละวาดไม่อยู่ จังหวะเสียใบเหลืองแรกเขาเนี่ยตามอิสมาลาซาไม่ทันจนต้องดึงให้ล้มลง แถมดันมาเสียใบเหลืองที่ 2 แบบง่ายๆ เมื่อแตะบอลห่างตัวจนเข้าพรวดพลาดใส่ทอมเคฟเวอรี่ ซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้น กับสถานการณ์ที่ทีมนั้นกำลังบุกเพื่อจะเอาประตูตามตีเสมอ รอยคีนเพิ่งจะสวดยับแม็กควายไม่นานกับท่าดีใจของเขา ซึ่งมีความหมายว่าต่อกลับเสียงวิจารณ์ แต่ด้วยผลงานของเขาในเกมกับวัตฟอร์ดนี้ ก็คงบอกได้เลยว่ารอยคีนเป็นฝ่ายชนะในยกนี้ แม็กควายคงต้องเงียบและรับฟังเสียงวิจารณ์ให้มากขึ้นกว่านี้นะไอ้หนู ต่อมาข้อที่ 2 ฟอร์มถึงจุดตกต่ำสุดของผี คงไม่มีอะไรจะบอกว่าฟอร์มของผีแดงในเกมกับทางวัตฟอร์ดนั้นเลวร้ายยิ่งกว่าเกมกับทางลิเวอร์พูลและแมนซิตี้เสียอีกนะฮะ เพราะนี่เป็นจุดต่ำสุดที่พวกเขาภาพรวมของทีมแย่ จ่ายบอลผิดพลาดง่าย กองหลังสเปะสปะ แนวรุกทำเกมไม่ได้เลย วัตฟอร์ดวิ่งบีบ pressing จนผู้เล่นแมนยูนั้นลนลานและก็เสียบอลคืนให้คู่แข่ง โซชาถึงกับยอมรับหลังเกมมาว่าเนี่ยถือเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่สุดแล้วของทีมณเวลานี้ โดยแมนยูนั้นก้าวเข้ามาในฤดูกาลนี้ฐานะผู้ท้าชิงแชมป์ทางภารกิจ แต่ตอนนี้พวกเขาแพ้ 4 จากทั้งหมด 5 นัดหลังสุดแล้ว หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเกิดขึ้น มีโอกาสที่แม้แต่ท็อปโฟร์ก็จะไม่เหลือให้พวกเขาได้เล่นเลยนะในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 3 ฟันเดอร์บิกโชว์คลาส หนึ่งในเรื่องดีของผีแดงเกมนี้คือ เราได้เห็นคลาสของดอนนี่ฟันเดอร์บิกและเขาคู่ควรกับการเป็นตัวจริง นับเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่พอสมควร ที่โซชานั้นเลือกเนมันยามาติส และสกอตแม็กโทมิเน่ออกสตาร์ตตัวจริง หลังมีข่าวลือก่อนเกมมาว่าฟันเดอร์บิกซ้อมได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งนี่เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากของทางโซชาอีกครั้ง เพราะทั้งสองคนทำเกมบุกไม่ได้เลย แถมยังไม่สามารถชะลอเกมรุกคู่แข่งได้ จนทีมเสียไปถึง 2 ประตู ครึ่งหลังโซชาจะเป็นต้องส่งฟันเดอร์บิกลงมา และตัวนักเตะก็โชว์ฟอร์มไม่โดดเด่นเป็นอย่างมาก เซนส์บอลของเขาทันกับบรรดาแนวรุกทั้งซานโชและก็โรนัลโดทำให้เขาสร้างโอกาสได้ถึง 3 ครั้งมากกว่าทุกคนในทีม นอกจากเรื่องการจ่ายบอลแล้ว เขายังโชว์ให้เห็นถึงความทุ่มเท ทั้งการเสียบสกัดและแท็กเกิลใส่คู่แข่ง น่าแปลกใจทำไมว่าโซชาถึงไม่ใช้งานนักเตะคนนี้เสียที ซึ่งฟอร์มของฟันเดอร์บิกในเกมนี้ต้องย้ำว่าโซชานั้นผิดพลาดมาโดยตลอดเลยนะ ต่อมาข้อที่ 4 นะฮะ เดเคอาช่วยไว้อีกแล้ว โดยลูกเซฟของดาบิด เดเคอาเหมือนฉายหนังม้วนเดิมทุกสัปดาห์ เป็นอีกครั้งที่เขาเป็นหนึ่งเดียวในการยืนหยัดสู้กับคู่แข่ง หลังจากเซฟจุดโทษของมาร์คโดเบิลในช่วงต้นฤดูกาล เดเคอาก็มาเซฟจุดโทษในเกมนี้อีกครั้ง ซึ่งไม่ใช่ 1 แต่ไปถึง 2 ครั้งเลยทีเดียว หลังจากผู้ตัดสินให้วัตฟอร์ดยิงจุดโทษใหม่ เดเคอามักจะโดนวิจารณ์เรื่องการเซฟจุดโทษมาตลอดนับตั้งแต่มาอยู่กับทางแมนยูแต่เขาพัฒนาขึ้นมากในฤดูกาลนี้แม้ว่าจะเสียถึง4ประตูแล้วก็ตามทีแต่ เดเคอาเนี่ยยังคงสร้างความประทับใจให้กับแฟนผีได้เสมอมานะ และข้อท้ายข้อที่5นะผมหมดเวลาแล้วจริงๆหลายครั้งที่ในฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าโซชานั้นจะหมดเวลาในการคุมทีมแมนยูไปแล้วแต่ปรากฏว่าทางบอร์ดบริหารยังคงให้โอกาสมาเรื่อยๆนะฮะซึ่งผีแดงก็มีเวลาให้คิดถึง2สัปดาห์ในช่วงพักเบรกทีมชาติทว่าพวกเขากลับไม่ทำอะไรเลยแม้จะแพ้แมนซิตี้แบบหมดรูปและเกมนี้เป็นบทลงโทษของบอร์ดบริหารที่ยังคงให้ความเชื่อใจในโซชาอยู่ดี โดยความพ่ายแพ้ต่อวัตฟอร์ด 4-1 เป็นอะไรที่แฟนบอลผีแดงนั้นรับไม่ได้อยู่แล้วและบอร์ดบริหารถึงเวลาต้องตาสว่างสักทีเชื่อว่าสาวกเรดอาร์มี่รอการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม1ใน2วันนี้เราดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ เป็นว่างานนี้นะผมติดแฮชแท็กกันเลยดีกว่าว่า save นฤอมนะฮะ24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกัน แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อาลัยโซชาสื่อแฉแข้งแมนยูร่ำไห้หลังเจ้านายจ่อโดนเด้งในครั้งนี้ โดยทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวออกโรงแฉนักเตะทีมแมนยูหลายรายรวมถึงสตาฟโค้ชพากันหลั่งน้ำตาหลังจบเกมบุกมาแพ้วัตฟอร์ดและเทไป 4-1 ท่ามกลางกระแสข่าวนฤอมกำลังจะตกเก้าอี้ในครั้งนี้ จากผลลัพธ์ในเกมพ่ายแพ้กับทางแตนอารวาสนั้นทำให้ปีศาจแดงเก็บได้แค่4แต้มเท่านั้นนับจากวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมานะฮะซึ่งมีการตีแผ่มาว่าถือเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดของทางภารกิจเลยก็ว่าได้ ขณะเดียวกันหลังถูกลืมมาว่าจะโดนปลดมาแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่กุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้ก็ยังได้ทำงานต่อเช่นเดิมกระทั่งล่าสุดมีการระบุเลยว่าบอร์ดบริหารผีแดงประชุมกันแบบเร่งด่วนแล้วเพื่อเตรียมอเปหิกุนซือวัย 18 ปีรายนี้จึงทำให้การรายงานข่าวและก็ดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่าหลายๆ ครั้งที่ผ่านมา ต่ออนาคตของโซชาสื่อเจ้าดังกล่าวได้เผยความเคลื่อนไหวในห้องแต่งตัวหลังเกมที่สนามวิคาเรสโรด ว่าดาวเตะของทีมแมนยูนั้นตลอดจนสตาฟโค้ชหลายรายพากันร่ำไห้ออกมาหลังจากได้ยินข่าวว่าโซชานั้นกำลังจะโดนเก็บข้าวของออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในอีกไม่เกิน 48 ชั่วโมงต่อจากนี้ มีการแจกแจงรายละเอียดแล้วว่าการแสดงปฏิกิริยาดังกล่าวออกมานั้น ผีแดงแสดงให้เห็นแล้วว่า ให้การสนับสนุนเจ้านายแม้ทีมจะมีผลงานที่เลวร้ายอย่างต่อเนื่องก็ตามทีโดยเฉพาะดาบิด เด เคอาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อหลังถูกแดนอารวาสนะฮะถล่มเละมาว่าไม่ควรตำหนิโซชานะสำหรับความปราชัยในครั้งนี้หากแต่เป็นนักเตะต่างหากที่สมควรต้องร่วมกันรับผิดชอบให้จงได้ ส่วนด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางของชาวโปรตุเกสนะฮะได้แสดงการปกป้องเจ้านายอย่างชัดเจนอีกหนึ่งราย เนื่องจากหลังจบเกมโซชาได้เดินไปหาแฟนผีแดงที่เดินทางมาเชียร์เพื่อจะกล่าวขอโทษต่อผลลัพธ์และถูกโฮไซที่ทำให้พ่อค้าแข้งฝอยทองที่อยู่ในช่วงฟอร์มตกยิงประตูในลีกไม่ได้นาน 8 นัดแล้วชี้นิ้วมาที่ตนเองและนักเตะคนอื่นๆที่เดินตามหลังมาว่าสมควรถูกตำหนิมากกว่ากุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้ บอกมีความผิดพลาดของนักเตะทุกคนไม่ใช่ของโค้ชหรือนักเตะคนใดคนหนึ่งทุกคนต้องรับผิดชอบเพราะทุกคนต้องเล่นให้ได้ดีกว่านี้เฟอร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์นะผมหลังจบเกมนัดเมื่อวานนี้ที่แมนยูนั้นพ่ายไปต่อทาง วัตฟอร์ดไปถึง 4-1 แบบน่าเจ็บใจกันเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ